สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาสอนหา Noob Marker กันนะคะ ซึ่ง Noob Marker จะหายากมากเลยนะ นี่นะคะ Noob Marker นะคะ ก็คือเราต้องใส่รหัสไมโครเวฟเนาะแต่เราก็งงนะว่า จะไปเอารหัสจากที่ไหนอะไรยังไงประมาณนี้นะคะ เรามีวิธีค่ะนี่ค่ะ Noob Marker มันก็จะเปิดอย่างนี้นะ ตอนแรก ๆที่เข้าเกมนะคะ มันจะยังไม่เปิดตรงนี้นะทุกคน แต่ทุกคนสงสัยใช่ไหมว่าเราเข้าไปได้ยังไง เดี๋ยวตามมาดู เดี๋ยวเราจะสอนนะคะ ต้องเอารหัสตัวเองมาใส่นะ อย่างแรกให้เข้าไปที่ใน Google Google ค่ะตรงนี้นะ ตรง Google ตรงนี้ Google Chrome แล้วก็มาที่หน้า Roblox ตัวเองนะคะ กดเข้าไปเลย search คำว่า Roblox นะคะ แล้วก็ใส่รหัสใส่ชื่อตัวเองในเกม Roblox ให้เรียบร้อย แล้วก็กดโปรไฟล์ตัวเอง แล้วก็พอกดโปรไฟล์ตัวเองตรงนี้เสร็จแล้วก็กดด้านบนเลยค่ะ กดจิ้มหน่วยก็ได้นะคะแล้วนี่ก็จะเป็นรหัสนะคะ ทุกคน ทุกคนเนี่ยคือเราแนะนำนะคะ อย่าเอาไปใส่ตามเด็ดขาดเลยนะคะ อย่าเอาไปใส่ตาม ถ้าเอาไปใส่ตามทุกคนก็ไม่ได้อยู่ดี เพราะว่ารหัสของทุกคนอะไม่เหมือนกันเนาะแล้วเราจะเข้าไป map ใหม่อันนี้คือเราโดนเตะนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราอาจจะอยู่ข้างนอกนานเกินไป เราจะเข้าไปใน map Find the Marker เลยนะคะ ทุกคน ก็ขออนุญาตกดวิ่งนะคะ ทุกคนสำหรับคนที่มันไม่รู้เนาะขออนุญาตกดวิ่งนะมามาจริงๆแล้วเรามีไมค์ตอนนี้เรากำลังปิดไมค์อยู่นะคะ มาทุกคนเร็ว ก็ขึ้นไปชั้นสองเลยนะทุกคน login อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็มันจะมีไมโครเวฟให้ทุกคนกดไปเลยไมโครเวฟแล้วก็ใส่รหัสตามที่ตัวเองนะ ก็จำรหัสตัวเองไว้นะคะจำไว้นะคะ หรือว่าจะแบบของเราก็คือคัดลอกมาใส่เลยเนาะก็คือแบบคัดลอกมาใส่ตรงนี้เลยเนาะเพื่อดูเนาะ8225110อะไรเนี่ยหนึ่งเนี่ยเราอะคัดลอกมาใส่เลยนะ แล้วก็กด go เลยทุกคน ก็รหัสก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะเปิดนะคะ จากที่มันยังไม่เปิดมันก็เปิดแล้วทุกคนก็เข้าไปเอาได้เลย ก็แค่นี้สอนเอา Noob Marker ก็คือง่ายมากเลยนะคะทุกคน แต่ว่าทุกคนจะสามารถสแกน QR code ตัวเองได้นะคะ เพราะว่าใน Google เนาะก็คือเราสามารถสแกน QR code ตัวเองได้นะใน Google เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาสอนละกันนะทุกคน ก็ประมาณนี้เลยแล้วก็จะได้เลยนะคะทุกคน ก็คือเราสแกน QR code ปกติเลย ก็ขออนุญาตแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย